สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ พบกันนะคะในวันหยุดแบบนี้ วันนี้เป็นวันฉัตรมงคล เนิร์ดก็มีรายการดีๆนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ซึ่งรายการนี้นะก็จะเป็นรายการที่จะตอบคำถามให้เพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่อง Money Hero ของเรานะเนิร์ดก็ได้รวบรวมคำถามที่คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยค่ะคำถามนี้นะคะถามว่า หุ้นเวลาเขาเบรกแนวต้านเนี่ยถ้าซื้อไม้แรกเลย แล้วราคามันวิ่งไปเลย ควรจะพิจารณาซื้อไม้ น่าจะเป็นพิจารณาซื้ออีกไม้ไหมครับ เพราะมันจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นเยอะไปหรือเปล่า หรือปล่อยถือไว้แค่ไม้เดียวเท่านั้นพอ พิจารณาซื้อได้ค่ะ แต่ว่าต้องรอราคาเขาย่อลงมาซะก่อนนะคะ ถ้าราคาย่อลงมาใกล้ๆ higher low ก่อนหน้า เราจะสามารถพิจารณาซื้อได้นะคะ เพราะว่าถ้าหุ้นเนี่ยเป็นเทรนขาขึ้นแล้ว เวลาราคาย่อลงมาก็จะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อนั่นเองค่ะคำถามถัดมาเข้าใจ breakaway gap กับ runaway gap แล้วว่าแบบไหนเรียกว่าอะไร อยากรู้ด้วยว่าเอาไปใช้ยังไงวิเคราะห์กราฟได้ยังไงต่อ จะเกิดอะไรต่อต่างกันยังไงด้วยนะครับ ถ้าจะพูดให้ฟังก็น่าจะเข้าใจยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดยกตัวอย่างให้ดูเลยแล้วกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ หุ้นบางตัวเนี่ย ถ้ามี gap ที่เปิดกระโดดข้ามแนวต้านเป็นครั้งแรกค่ะ เขาจะเรียกว่า breakaway gap ซึ่ง gap นี้เนี่ยมักจะเกิดในช่วงต้นเทรนของ wave 3 เราจึงสามารถพิจารณาซื้อได้ แล้วถ้า gap ถัดไปค่ะ เราจะเรียกว่า runaway gap ซึ่งเราก็จะคาดการณ์ไว้ว่ายังมีความต้องการซื้อสูงอยู่ เราจะสามารถซื้อณจุดนี้ได้อีกนะคะ คำถามนี้น่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเรามาดูที่คำถามนี้ เนิร์ดก็สงสัยเหมือนกันนะคะ ถามว่าสงสัยมานานแล้วว่าคุณออฟเนี่ยใช้เมาส์ขีดเส้นยังไงให้มันตรงและขนานกันได้ขนาดนั้น มี trick ยังไงหรือครับ ซึ่งเนิร์ดก็ทดลองมาแล้วนะคะทำยังไงมันก็ไม่ตรงสงสัยอยู่เหมือนกันนะ แล้วเนิร์ดเนี่ยก็ได้ไปถามอาจารย์แล้วค่ะว่าทำยังไง เราก็ได้คำตอบมาคือ ทุกคนต้องกั้นใจวางเมาส์คลิกค้างแล้วก็สะบัดจ้ะ เนิร์ดก็ลองแล้วค่ะ ซึ่งเนิร์ดคิดว่าเราไม่ต้องพยายามมากค่ะ คืออย่าตั้งใจมากเกินไป ถ้าสมมุติว่าตั้งใจแล้วเนี่ย มันจะทำให้เส้นเราอะมันไม่ตรง โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองขีดกันดูนะคะ ว่ามันขีดยากแค่ไหน อันดับแรกกั้นใจค่ะ อันดับ 2 วางเมาส์โอเคจะขีดจุดนี้ อันดับ 3 คลิกค้าง ต่อไปสะบัด เอาใหม่ กั้นใจวางเมาส์คลิกค้าง สะบัด ก็ได้นะคะได้ เดี๋ยวลองอีกเส้น กั้นใจ วางเมาส์ คลิกค้างแล้วก็ สะบัด ก็ได้แหละ ลองไปทำดูนะคะใครทำตรงเนี่ยบอกด้วย โปรแกรมนี้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ใน Google นะโดยพิมพ์เข้าไปคำว่า Epic Pen นะคะแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็เอามาใช้ดูค่ะ ต่อไปค่ะคำถามนี้ช่วยบอกโปรแกรมที่ใช้แล้ววิธีตั้งหน้าต่างทุกอย่างให้เหมือนที่อาจารย์ออฟใช้ด้วยค่ะ เนื้อไปถามมาแล้วนะคะอาจารย์ออฟใช้ Finansia นะในการวิเคราะห์กราฟหุ้นเด่นซึ่งเราจะมาตั้งค่าไปพร้อมๆกันเพื่อนๆสามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะโดยก่อนอื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องล็อกอินเข้า Finansia ก่อนนะอันนี้เป็นกราฟที่อาจารย์ออฟใช้นะคะหน้าตาเหมือนกันเลยที่อาจารย์วิเคราะห์ในหุ้นเด่นนะเดี๋ยวเนื้อจะพาเพื่อนๆไปตั้งค่าพร้อมๆกันโดยเราต้องเข้าไปที่หน้าว่างก่อนนะคะอันเนื้อจะเข้าไปที่หน้า 7 ตอนนี้หน้า 7 กำลังว่างอยู่โอเคก่อนอื่นเราต้องเพิ่มกราฟเข้ามาก่อนโดยพิมพ์ตรงค้นหาตรงนี้ค่ะเราจะใช้เมนูลัดนะใส่เลข 6000 ไปค่ะ เราจะได้กราฟมาแล้วโอเคจัดหน้าให้เรียบร้อยนะ โอเคเอาประมาณนี้นะคะถัดไปเรามาที่ค้นหาเหมือนเดิมแล้วก็พิมพ์ 6001 ค่ะอันนี้จะเป็นการเพิ่ม net income เข้ามานะคะโอเคเรากดเข้ามาปุ๊บแล้วแล้วก็จัดหน้าก่อนนิดนึงนะคะ net income เราสามารถให้มันเป็นลายก็ได้หรือว่าเป็นแท่งเทียนก็ได้ใครเปิดมาแล้วไม่เจอหน้านี้ให้เข้ามาที่ตรงนี้ค่ะกดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ย financial indicator นะคะกดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก net income statement เราก็เลือก net income ค่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เรามีแล้วเราก็ปิดไปอันหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ซ่อนไว้ค่ะเราได้กราฟแล้วก็ได้ net income เข้ามาแล้วเหลือชื่อหุ้นใช่ไหมชื่อหุ้นเราจะใส่เลข 1,300 ค่ะอันนี้เป็น favorite stock นะเราจะเพิ่มเองโดยที่เอาหุ้นเนี่ยมาจาก eFinance นะคะเป็นหุ้นที่ติดสแกนของอาจารย์เข้ามาเพิ่มในนี้กรณีที่เราจะเพิ่มชื่อหุ้นค่ะให้เราเข้าไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะกดเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็ตรงช่อง search ค่ะให้เราใส่ชื่อหุ้นเข้าไปเลยสมมุติใส่เป็น PTT เสร็จปุ๊บกด double click ค่ะมันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วแล้วก็กดโอเค ก็จะเพิ่มเข้ามาในรายชื่อหุ้นของเรานะเวลาจะเปลี่ยนชื่อหุ้นค่ะให้เราคลิกที่ชื่อหุ้นนั้นเลย อย่างนี้คือไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเพราะอะไรให้เพื่อนๆสังเกตตรง ข้างบนนะคะข้างบนจะมีหมุดอยู่นะให้เราคลิกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันกำลังล็อกอยู่ ให้เรากดปลดล็อกนะคะทั้งกราฟแล้วก็ทั้งตัว net income นะคะ โอเคพอปลดล็อกเสร็จปุ๊บให้เราคลิกชื่อหุ้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้เลยเราก็สามารถวิเคราะห์กราฟได้เลยนะคะคำถามถัดมาค่ะชื่อหุ้นตัวหนังสือสีขาวกับสีเหลืองต่างกันยังไงต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าไม่ต่างค่ะหน้าปกทางช่องของเราเนี่ยจะเน้นๆ3สีนะโดยมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีขาวซึ่งเนยเคยใช้ชื่อหุ้นที่เป็นสีแดงแล้วเพื่อนๆบอกว่า เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหมเพราะว่าคงไม่มีใครชอบสีแดงๆใช่ไหมคะ เราก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะคะซึ่งไม่มีความหมายอะไรนะคำถามถัดมาค่ะวิธีทำการบ้านหุ้นเด่นนะทำยังไง เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูที่คลิปนี้ได้เลยค่ะโดยคลิปนี้เนี่ยจะบอกวิธีการทำการบ้านทุกอย่างให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยเดี๋ยวเนยจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะที่ใต้ description ตรงนี้ คำถามถัดมาอยากสมัครสมาชิกแต่หาปุ่มสมัครไม่เจอโอเคค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเนยจะพาเพื่อนๆทำนะ คือถ้าสมมติว่าเป็นมือถือเนี่ยแล้วถ้าใช้ iOS ค่ะบางทีมันอาจจะไม่ขึ้นปุ่มสมัครแต่ไม่เป็นไรเรามีลิงก์ให้เพื่อนๆสมัครโดยเพื่อนๆเข้าไปที่ช่อง Money Hero เข้าไปที่คลิปไหนก็ได้นะคะเสร็จปุ๊บกดที่คำอธิบายนะคะให้แสดงเพิ่มเติมเราจะมีลิงก์สมัครให้สมัครสมาชิกเพื่อรับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งมันจะเข้าไปที่หน้าการสมัครค่ะโดยมี3แพ็กเกจค่ะราคา450 บาทต่อเดือน750 บาทต่อเดือนแล้วก็ 1,500 บาทต่อเดือนโดย3แพ็กเกจนี้จะได้สิทธิพิเศษเท่ากันทั้งหมดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะคะว่าจะเลือกแพ็กเกจไหนโดยใครที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ยจะได้สิทธิพิเศษค่ะโดยได้รับการบ้านหุ้นทุกสัปดาห์นะแล้วก็ได้ดูคลิปอัปเดต SET50 ค่ะสำหรับคนที่เล่น TFEX นะเราก็จะมีอัปเดตให้ในช่วงกลางสัปดาห์ที่พิเศษสุดๆเราจะมีไลฟ์สดตอบคำถามสัปดาห์ละ2 ครั้งครั้งละ30 นาทีก่อนตลาดจะปิดนะคะเพื่อสอบถามแนวโน้มหุ้นแต่ละตัวที่เพื่อนๆมีอยู่ค่ะถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าลิงก์มาสมัครได้เลยนะคะคำถามถัดมาขอสูตรสแกนหุ้นเด่นใน eFin โอเคค่ะเข้าไปที่หน้าว่างก่อนนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเปิดหน้า eFin ขึ้นมาแล้วมีหน้าว่างแบบนี้ให้เราเพิ่มกราฟเข้ามาก่อนค่ะโดยคลิกที่กราฟครั้งหนึ่ง โอเค เราก็จะได้กราฟมาแล้วนะ แล้วก็จัดหน้าให้สวยงามค่ะ คราวนี้เราจะมาเพิ่มตัวสแกนกันแล้วนะ โดยเพื่อนๆกดเข้าไปที่ ranking ค่ะ ครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก set แล้วก็ compare average volume 5 ค่ะ แล้วก็ vertical กดเข้าไปครั้งหนึ่ง ทีนี้ให้เราใส่สูตรเข้าไป ตรงเปอร์เซ็นต์ CMPR นะคะ ให้ใส่ 100 ค่ะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ by volume ใส่ 40 แล้วเปอร์เซ็นต์ change ใส่ 1 แล้วก็อย่าลืมกด exclude DW ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องการ DW นะ อ่ะ กดครั้งหนึ่งแล้วก็กด go ค่ะ กด go ปุ๊บ เราจะได้หุ้นที่ติดสแกนมา ส่วนใครที่มีคำถามอะไรเนี่ย ก็สามารถถามเข้าไปได้เลยค่ะ ที่คลิปไหนก็ได้ของทางช่องนะคะ เดี๋ยวเนิร์ดเนี่ยจะเป็นคนรวบรวมคำถามที่มีประโยชน์เนี่ยมาตอบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ ในคลิปถัดไป โอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ ใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ